คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน สี่สิบห้า นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานคู่ วี ไอ พี ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นฟุตบอลลีกเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่ง เฮอร์ซิงกอร์พบกับไนโคปิ้ง เอฟ ซี นะครับผลปรากฏว่าครึ่งเวลาแรกมี หนึ่ง ประตู ยิงนาทีที่ สิบหก ในราคาครึ่งควบลูกนะครับ ก็สามารถทำกำไรให้กับสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราไปได้ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เป็นกลุ่ม วี ไอ พี ฟรีนะครับ รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ และนอกจากนี้ทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมลีกของซาอุนะครับ ซาอุดิอาระเบีย เป็นลงแข่งขันเวลา สี่ทุ่มยี่สิบห้า นาทีนะครับ เป็นการพบกันระหว่างอันนาเซอร์นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอปฮานะครับเจ้าบ้านนะครับ อันนาเซอร์ลงแข่งขันไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกมนะครับ ชนะ สิบสาม เสมอ สอง แพ้ หก ยิงได้ สามสิบเก้า เสีย ยี่สิบห้า มี สี่สิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับที่สองของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับ ลงแข่งขันไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกม ชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ เก้า ยิงได้ ยี่สิบสาม เสียถึง สามสิบสาม นะครับ มี ยี่สิบแปด แต้มอยู่อันดับที่หกของตาราง สถิตินะครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมา เก้า เกมนะครับ ก็การันตีการมี สอง ประตูไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก เจ็ด จาก เก้า เกมหลังสุดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูราคานะครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านอันนาเซอร์นะครับ เป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดสองห้า จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้เจ้าบ้าน จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้ทีมเยือนนะครับ ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปก็ยังคงให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ หรือว่าลูกควบลูกครึ่งเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูราคานะครับสูงเต็มเวลาเปิดมาที่สามลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม ให้ฝั่งต่ำปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังคงอยู่ที่สามลูกนะครับเหมือนเดิม เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับราคาพูราคาสากลนะครับเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสามหก พูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดเจ็ดห้า พูทีมเยือนชนะจ่าย หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือ จ่ายให้เจ้าบ้านชนะนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับพูเสมอเต็มเวลายังจ่าย สี่จุดเจ็ดห้า พูทีมเยือนชนะยังจ่าย ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับก็จากเรทราคานี้จะเห็นได้ว่าเจ้ามือนะครับให้ความสำคัญกับทีมเยือนขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็คือทีมเยือนนั้นมาสู้นั่นเองนะครับ จากเรทราคาไหลนี้ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะจ่าย หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ยังไม่ได้การันตีนะครับว่าหน้าบอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับแต่การันตีหนึ่งประตูจากหน้าบอลต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นนะครับเรามาลุ้นประตูที่สองจากทั้งสองทีมกันนะครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกอันนาเซอร์นะครับครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP เป็นกลุ่ม VIP ฟรีนะครับรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก VIP และสมาชิก Over Score หนึ่งหกแปด ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ